ครับ ถึงสี่สิบห้าลูกครับ
งั้นเงี้ยแทงให้แทงมาแล้วให้คานปิดนี่เลยนะ
ครับผม
ตัวนี้ดีๆเวลานั้นมันแทงลอดใต้เงี้ย
ใต้หินครับ
ถ้านายไม่เปิดดีๆแล้ว
ดูรูที่ผ่านดูดี
ต้องดูตัวนี้ด้วยแล้วเราลอยมาใส่ตัวฝายตัวนี้แล้วก็มานี่
ลงมาหาอยู่เมื่อกี้
พอมานี่เสร็จก็เข้านี่หยดดี แต่นั่นแหละเราว่าต้องเอาออกนะปุ๋ยตอบ
เดี๋ยวพอพออย่างนี้ วันหนึ่งไอ้ครึ่งวันเนี่ยเจาะหินเนี่ยกับลูกน้อง
แล้วเราออกเนี่ยเขี่ยถึงช้างเวลาทำตรงไหนมีปัญหาเราต้องซ่อมเพราะเราไม่รู้ข้างหน้าเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วมันเก็บใจเรา ต้องซ่อมเลยถ้าไม่
ร้อยรูถ้าทำปุ๊บหนีบน้ำยาวมากเลย
เนี่ยมันชำรุดเสียหายเนี่ยต้องซ่อมแซม น้ำมัน ก็เกี่ยวน้ำที่ลงจาก นี่ค่อยๆทำไป
ดินปุ๊บก็ เทปูนอีกประมาณห้านิ้ว
คนทุกคนอารมณ์ศิลป์ยกเว้นแกไง
เขาอุตส่าห์จะเดินมาดูนะ
มีรังต่อนี่ ใช่ปะ
ใช่
นี่
ไป เดี๋ยวนี่ออกตอมันจะไปตอประคำทะลุประคำมาเลยนี่
นะว่า
เนี่ยนี่ออกไปดงใหญ่นี่
อืม
เอา เขาประคำ
ถึงบ้านเมียผมเลยนะ
นั่นแหละ
เอาถ่ายรูป งานแรก
พรุ่งนี้เก็บงานตัวนั้น
เป็นเหตุข้ามในกลาลงไปเลยนะ
งูจริง ตางูจริง
ไปไหนน่ะ